ภูมิใจเสนอ <coughs> สวัสดีจ้า ภูมิใจเสนอมื้อนี้โอ้ย เป็นนังเลยเด้ทางบ้าน สวัสดีจ้า เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สู้คุณสุคน มื้อนี้สาวผู้ไทยมาทักทาย ในสวีเดนก็เวลาเที่ยงสิบนาเที่ยงแปดนาทีแล้วค่ะตอนนี้ สาวผู้ไทยหิวข้าวหลายหลายมื้อนี้ก็ตื่นขึ้นมากับเวหลายหลายจ้าซุมเจ้าเป็นคือสาวผู้ไทยอยู่บ่ตื่นขึ้นมาแต่ละมื้อนี่เวหลายหลายเวอันนี้จ้าเอ็ด <laughs> มื้อนี้แฮงเวหลายจ้ะ คอมันแห้ง <laughs> เวลาอีหลีอหลอมื้อนี้จ้าตื่นขึ้นมานะ ตั้งแต่ตื่นมาเมื่อคืนนี่ก็ กว่าเราได้นอนก็หกทุ่มเที่ยงคืน กลับมาจากเมื่อวานนี่สาวผู้ไทย ไปชีฮอกกี้จ้ะสองเท่านั่งรถเมล์ไป ไม่ได้ขับรถนั่งรถเมล์ไปเอา เพราะว่าเผื่อกลับเราเมาไง <laughs> เมาไม่ขับ <laughs> อย่างประมาณนี้ เอาไปแล้วก็ตื่นสาวผู้ไทยก็ตื่นแปดโมงเก้าโมงคือเก่าจ้ะ เก้าโมงก็ซักผ้า ซักแพร สุเจ้าเป็นคือค่อยอยู่ <laughs> สุเจ้าเป็นคือค่อยอยู่บ่ อ่ะห้องกินทั้งวะอืม อืมคือเค็มแต่เนาะ เจ้าเป็นคือค่อยอยู่บ่จ้า มื้อนี้อ่ะ ตื่นขึ้นมาก็ซักผ้า ซักผ้าสองรอบ ซักผ้าแล้วทำความสะอาดบ้าน ชีวิตแม่บ้าน กวาดบ้านถูบ้าน ดูดฝุ่นบ้าน เช็ดห้องน้ำ เช็ดห้องครัว โอ้งานบ้าน <laughs> รอบตู่ งานบ้านรัดตู่ขนาดจ้ะ แล้วก็เอ็ดกับข้าว วันนี้มีเมนูเสนอก็คือทำกับข้าววันนี้ อ่อมผักขี้เหล็กสวีเดนเนาะ ซื้อหน่อไม้แล้วก็ซื้อหมูสามชั้น สาวผู้ไทยคิดเยอะกิน นำเสนออีหลีจ้ะเนี่ยกำลังร้อนๆอยู่เลยเนี่ย หมู ผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กอัน สวีเดนเนี่ยจ้ะ สาวผู้ไทยเก็บไว้แล้วก็ต้มไว้แล้วก็อัพตู้เย็นไว้ วันนี้คิดจะกินก็เลยเอาออกมากินนี่ หนึ่งถ้วยเนี่ย สาวผู้ไทยปาก เป็นยังไงไม่รู้จืดๆ แล้วก็ใส่เกลือลงไปกับสีเข้มในจังน้อยโอ้ช่างมันเถอะเนาะแซ่บคือเก่า มันนั้นยังเอาน้ำเจ้า <laughs> ปากมันจางเพราะอะไรอุ้ยสาวผู้ไทยเมื่อคืนกัน หนักแน่จังน้อย ทั้งเชียร์เมื่อคืนเด้อสิเว้าสู่ฟังเมื่อคืนไปเชียร์ฮอกกี้ทีมที่เราชอบมากที่เรา ทีมที่เราชอบและทีมที่เรา ตั้งใจ เชียร์มากเลยทีมนี้ตั้งแต่ สาวผู้ไทยมาอยู่สวีเดนแล้วตั้งใจเชียร์มากเลยทีมแองเกิลโฮมเนี่ยเมื่อคืนเราไปดูสนามจริงกันแล้วมันถ่ายรูปถ่ายคลิปอะไรมาไม่ได้เนาะเพราะว่ามันผิดกฎ ผิดกฎชุมชนเพราะว่าอะไรมันโฆษณาเยอะ เมื่อคืนเนาะเขาแข่งกีฬาแล้วก็เสียงดังมากแล้วก็เพลงก็เยอะ สาวผู้ไทยก็ไม่รู้จะลงรูปได้หรือเปล่า เดี๋ยวค่อยว่ากันสาวผู้ไทยถ่ายรูปมาก็เยอะเหมือนกัน อ๋อเชียร์กันเมื่อคืนเนี่ยเขาสตาร์ท เมื่อคืนนี้ก็คนเยอะมากสตอเดียมเนาะ คนเยอะมากที่สนามฮอกกี้น่ะ ทีมแองเกิลโฮมทีมแองเกิลโฮมแข่งกับทีม เกตเทนบอร์นเมื่อคืนนี้เกตเทนบอร์น เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งของสวีเดนนี่แหละจ้ะ โอ้ยสาวผู้ไทยไปเมื่อคืนนี่ เราก็กะ เราก็ไม่ ไม่ไม่ขับรถไปกันเมื่อคืนเนี้ย อากาศก็จะเย็นนิดนึงก็ไม่เย็นมากแล้วพากันเดิน เดิน ชิลมากเป็นอะไรที่ชิลมากพากันเดิน เดินไปขึ้นรถเมล์ ขึ้นรถเมล์ขึ้นรถเมล์ก็ขึ้นรถเมล์ไปถึงประมาณสิบห้านาทีเนาะไปถึงในเมือง เราก็ลงรถเมล์ลงรถเมล์ได้เราก็ไปเอาจักรยานคู่ใจของเราคนละคัน เพราะว่าเราจะเดินไป จากสถาจากที่ สถานีรถบัสจะไปถึงที่สถานก็ไกลอยู่จ้ะถ้าเราเดินก็ จะใช้เวลานิดนึงสาวผู้ไทยกับแฟนก็เลยพากันไปเอาจักรยานคู่ใจ ไปเอาจักรยานคู่ใจ แล้วก็ติดไฟติดอะไรเรียบร้อยแล้วก็ถีบจักรยานไปกันดีนะที่เมืองเมื่อเมื่อเมื่อคืนนี้ที่เมืองอ่ะเองเกิลโฮมอ่ะ ที่เมืองที่สาวผู้ไทยไปไม่ค่อยมีหิมะเยอะแล้วก็มันจะเป็นน้ำละลายหมดแล้วถีบจักรยานง่ายหน่อยแต่ที่ที่สาวผู้ไทยอยู่เนี่ยเมื่อคืนนี้หิมะยังเยอะอยู่ถีบจักรยานก็จะนั่นหน่อย เพราะว่า ทำไมถึงสาวผู้ไทยถึงพากันเดินเพราะถีบจักรยานมันไม่ค่อย work มันฝืดไง มันไม่ค่อยง่ายมันจะใช้แรงเยอะ คิดดูถีบจักรยานก็บ่ยั่นค่ะ ลงรถได้ก็ถีบจักรยานกันซ้อน ถีบจักรยานน่ะ ตามท้ายกันไป เมื่อคืนเนี่ย เราก็ไปประมาณ เอ่อหกโมง หกโมงเย็นแล้วเนาะมันก็มืดหมดแล้วหกโมงเย็นก็ถีบจักรยานไปกันโอ้ย คักขนาดเมื่อคืนนี่สาวผู้ไทยก็ ใจเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นี่หลีได้เมื่อคืนนี้ไปเบิ่งเชียร์ฮอกกี้ทีมที่เราชอบ และทีมฮอกกี้นี่เราก็รู้จักกันรู้จักเด็กๆน้องๆก็หลายคนเหมือนกัน ว่าเราเราเราก็เป็นคนเชียร์เข้ามาตลอด <laughs> อยู่ในใจเสมอเลยอ่ะ ชอบมาก แล้วที่เมืองไทยเราไม่มีการแข่งฮอกกี้เนาะทำไมสาวผู้ไทยถึงตื่นเต้นทำไมสาวผู้ไทยถึงชอบ อะไรที่เป็นสปอร์ตนะสาวผู้ไทยชอบหมดแหละ เพราะตอนสมัยอยู่เมืองไทยสาวผู้ไทยไม่มีเวลาได้ไปเลย ไม่มีเวลาได้ไปดูเลยเนาะ สมัยแต่ก่อนนี่โอ้ยอยากไปดูปิยพงษ์ผิวอ่อน โอ้ขอเอ่ยชื่อด้วยจ้ะ อยากไปดูเขาเตะบอลกัน อยากไปดูกันแข่งขันบอลกันปิยพงษ์ผิวอ่อนสมัยนั้นชอบมาก ยังไม่มีโอกาสได้ไปเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าเราไปอยู่มุมไหนของประเทศไทยมา เราถึงไม่ได้ไป <laughs> เราถึงไม่ได้ไปเลย แล้วเราชอบนะ เราชอบสปอร์ต เราชอบกีฬา เราชอบดู เราชอบเชียร์ สาวไทยจะเป็นขาชอบแบบนี้ มันอ่ะวกกลับมา วกกลับมาฮอกกี้กันต่อ พอถีบจักรยานไปปุ๊บคนเยอะมาก เราจอดจักรยานได้ แล้วก็ไปที่ประตูเข้า ถ่ายรูปให้ดูไม่ได้เนาะ ถ่ายคลิปก็ไม่ได้ เพราะมันคนมันเยอะ เสียงดัง แล้วเจ้าหน้าที่ เขาก็จะตรวจ ความเรียบร้อย ตรวจ อาวุธ ตรวจอะไรเรียบร้อย ตำรวจก็เยอะแล้วเมื่อคืนเนี่ย <laughs> security ก็เยอะ แล้วทีเนี้ยพนักงานรักษาความปลอดภัยก็เยอะ แล้วคนก็เยอะมาก แล้วเข้าไป คนอยู่ข้างใน แล้วก็มีเพื่อนของแฟนเขารอกันอยู่กัน สามสี่ คน กรุ๊ปของทำงานของเขา แล้วเราก็ไปแจม แล้วก็ไปกินเบียร์กันคนละ ขวดสองขวด มึนสิทีเนี้ย แล้วเราก็ไปนั่งดู เขาเขาเริ่มแข่งขันเมื่อคืนนี้ประมาณทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่ง โอ้ย เป็นอะไรที่เชียร์ สนุกมาก สนุกมากๆเมื่อคืนเนี่ย แล้วก็สมใจที่เราไปเชียร์นะ สมใจที่เราไปเชียร์ แล้วก็ดีใจภูมิใจที่เราตั้งใจไปเชียร์นะ เมื่อคืนเนี่ย คิดดูนะ เหลืออีกสิ เขานำไปแล้วสาม เออเขานำไปแล้วสาม เกตเทนบอลนำไปแล้วสามประตู แล้วทีมที่เราเชียร์ เรอเรอเกอร์เนี่ย เราเชียร์นำอยู่สองประตู คิดดูเหลืออีกห้านาทีอ่ะ จะเหลืออีกห้านาทีจะ เขานำไปแล้วสามอ่ะ เหลือสอง เหลืออีกห้านาทีจะหมด เวลาการแข่งขัน อุ้ยลุ้นมากเมื่อคืนเชียร์เชียร์แบบลุ้น สาวผู้ไทยนี้ร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเสียงจนแห้งหมดเนาะ อืมเมื่อคืน เหลืออีกห้านาทีคิดดู แล้วทีมแมงเกิลโฮมก็ นำตื้นเอาจนได้ฮึดสุดท้ายอ่ะ ผ่านมาได้อ่ะ ได้สองประตูเพิ่มอ่ะ ชนะเกมอ่ะ เส้นยาแดงผ่าแปด อืมเป็นอะไรที่ สาวผู้ไทยชอบมากเลย ห้าประตูสามอ่ะ อู้เก่งมาก ยอมรับ แองเกิลโฮมเป็นอะไรที่ฮึดมาก ฮึด ฮึด ฮึดระยะสุดท้าย ฮึดสู้ระยะสุดท้ายอ่ะ เก่งจริงๆเด็กๆอ่ะ ให้กำลังใจเด็กๆเนาะสาวแฟนสาวผู้ไทยกับสาวผู้ไทยก็มันหลายคนเนาะให้กำลังใจเด็กๆเขา แล้วภูมิใจเมื่อคืน ทีมที่เราไปเชียร์ชนะ แล้วเราก็เดินกลับมาขึ้นรถเมล์กลับกันถีบจักรยานกลับขึ้นรถเมล์กลับ แล้วก็เดินกันมีความสุขสองคนตายายเดินกลับบ้านแล้วมึนนิดๆ <laughs> เบียร์ออกฤทธิ์มึนหน่อยๆเดินทางกลับบ้านเมื่อคืนนี้เดินกัน แล้วก็ดู บรรยากาศข้างทางดูไฟดูอะไร แล้วมันก็ไม่น่ากลัวนะกลางคืนเดี๋ยวนี้เพราะมันขาวไปหมดมองมอง ชัดไปหมดเลย นะสาวผู้ไทย จะไปกินข้าวเลยเด้อบัดนี้คุยเรื่อง ฮอกกี้แล้ว สาวผู้ไทยมากินข้าว มันเค็มจังวะ สาวผู้ไทยตื่มกันแป๊บนะ มันเค็ม มันจะออกเค็มนิดนึงปากมันจืดแล้วทำกับข้าวคิดดู แล้วจะให้มันรู้รสชาติได้ไงจะออกเค็มสิ <laughs> นี่แหละสาวผู้ไทยภูมิใจเสนอมาพูดคุยทักทายเพื่อนๆพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวผู้ไทยในเด้อจ้ะ ทุกแพลตฟอร์มสาวผู้ไทยจะพาไปทำกิจกรรมที่ไหนต่อติดตามสาวผู้ไทยด้วยจ้ะขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้าบ๊ายบายรักนะจุ๊บๆ แกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็ก ใส่หน่อไม้ ใส่หมูสามชั้น ใส่กะทินิดหน่อย ใส่น้ำยะนางใส่ข้าวเบื่อ แซ่บเสย อันนี้ไส้กรอกอีสาน ไม่ได้ทำเอง ซื้อมา เป็นถุงแพ็คหนึ่งเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้ดูราคา ไม่ได้เบิ่งราคาเลย <laughs> ไม่ได้เบิ่งราคาเลยจ้ะ อยากกิน ก็ซื้อเอาเลยจ้ะ ราคาไม่โกงไม่เกี่ยว ขอให้ได้กิน คิดอยากกินวันนี้จะเสนอเสนอเสนอเมนูอาหารไทยๆหน่อยนะจ๊ะเพราะว่า เราซื้ออาหารไทยมาเยอะงวดนี้ สาวผู้ไทยนำเสนอนี้ นำเสนอโอ้ใส่เกาะหอมหอมด้วยจ้ะนี่แซ่บแซ่บด้วย กินกับข้าวสวยนะคะ